สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า เป็นคนคนหนึ่งที่เคยสงสารเพราะการคิดว่า คนเคยเลี้ยงหลาน หรือหลานอยู่ด้วยทุกวันไม่เคยโทษสื่อและหมอปลา เพราะสื่อเท่าที่ดูก็เป็นการเล่าข่าวให้ชวนติดตามแต่ก็แอบสงสัย วันที่จำเลยร้องไห้แล้วรีบพูดว่า คนร้ายไปทางนั้น ให้สกัดจับ คาดว่าน้องนั้นขาดอากาศหายใจ เอ๊ะทำไมมันแปลกๆโทษตัวเองที่ดูคนผิดในตอนแรก พอดีข่าวคดีนี้เราตามในวันแรกเพื่อนเฟซที่เป็นคนแถวนั้นโพสต์ว่ามีเด็กหาย กับมีโอกาสไปรับผ้าที่มุกดาหารมาขาย และถูกหวยจากการบอกกล่าวพญาเต่างอย เลยบอกแฟนให้แวะบ้านกกอกอยากจะไปพิสูจน์เซนส์ตัวเอง ไปเห็นของเต็มบ้านเสาบ้านของคนบ้านบ้าน ใหญ่กว่าเสาบ้านของเราอีก เห็นมือเห็นเท้าเห็นตัวตนเป็นๆได้คุยกับแม่พี่สาวและก็ลูกๆส่วนเมียมี เอฟ ซี เมืองนอกมากมายโทรไม่ขาดสาย ได้คุยกับสองป้าและรู้นิสัยทันทีว่าป้าถอนนอบน้อมมากเขาพูดกับเราว่าชื่อเขาแปลว่าผู้ชนะ เราไม่ได้ให้เงินให้แค่ของฝากแต่ความรู้สึก เอ๊ะ กูมาทำไม อายย้อนหลังนี่อะไรกันกล้องเต็มบ้านเพื่อนเฟซถล่มและขำเรา มึงก็เป็นกับเขาด้วย โกรธที่แม่น้องรีบเผาโกรธที่แม่น้องพูดจาฉะฉานเกินความเป็นคนบ้านๆ จนลืมไปว่าพวกเขาเหล่านั้นมีการศึกษา หัวดีทั้งตระกูลเขาเคยอยู่ที่กรุงเทพกันทุกคน ย่อมพูดไทยพูดกลางชัด แต่เราขัดหูกลับมาสงสารคนตะเบงเสียงบีบน้ำตา ด้วยกลัวเขาเป็นแพะ ผ่านมาไม่ถึงเดือนหยุดติดตามหยุดดูข่าวนี้เพราะเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแล้วทบทวนมาเห็นข่าวทุบนักข่าวหนีคุณน้ำฟ้าตัดต้นไม้คำพูดกลางแถมหนำซ้ำกลายเป็นหลานพญานาคและครอบครองมาคาแต่ บุญกฐินและอีกมากมายมันไม่ใช่แล้วคนบ้านๆความจริงที่อีฉันอยากพูดคือรู้สึกผิดที่บอกเพื่อนๆเมียฝรั่งว่าเป็นว่าเขานั้นเป็นคนดีจนบางคนหลงจนต้องโอนเงิน หยุดเถอะค่ะหยุดสนับสนุนได้แล้วเขาเดินด้วยลำแข้งของเขาได้แล้ว จากการหาเงินแบบไหนก็ช่าง หันมาช่วยเหลือคนยากจนคนอื่นๆที่ยังลำบากในยุคนี้ เรื่องคดีปล่อยให้เป็นของเจ้าหน้าที่เชื่อค่ะ ตำรวจรวบรวมหลักฐานนานขนาดนี้ถ้าจะจับจริงๆถ้าจะให้เป็นแพะจริงๆเขาจับไปนานแล้วไม่รอจนขนาดนี้ เราตาสว่างแล้ว มาเป็นปีเห็นทุกเรื่องราวแล้วพิจารณาได้ ขอบคุณยูทูบเบอร์ทุกช่องที่ถ่ายทอดให้เห็นทุกแง่มุมให้ชมคนดีที่ดิฉันเคยเห็นเป็นคนกลางเป็นคนที่แสดงท่าทางให้สังคมเห็นว่าไม่ใช่คนบ้านๆทุกอย่างที่พวกเราเห็นเขาไม่ยอมรับและก็ไม่รับเลย เสียดายค่าน้ำมันรถเว็บไปในวันนั้นเหลือเกิน หลายคนในที่นี้ก็คงเคยมองคนผิดเช่นกัน ขอเสียงคนที่เคยอยู่ข้างมัน ขอเสียงคนตาสว่างและหวังว่าโพสต์นี้จะมีคนตาสว่างสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อมือผบตรและอัยการ ท่านไม่เอาชื่อเสียงของท่านที่ทำมาตลอดชีวิตมาทำเสียแน่นอน ยินดีให้นำเผยแพร่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เขียนมาโดนใจทุกอย่างเหมือนเอาใจมาพูดเลยเพราะความสงสารแท้ๆคนที่ตาสว่างถือว่ามีบุญคนที่ยังเป็น เอฟ ซี หนาแน่นคือคนดวงตกมีกรรมบังตา ขอบคุณมากๆค่ะรู้สึกเหมือนเรามีของดีปกปักรักษาเรากันเลยค่ะ เราสวดมนต์และทำบุญแผ่เมตตาให้เทวดาประจำตัวเจ้าที่เจ้าทางและดวงวิญญาณทุกวันก่อนนอนด้วยค่ะ ท่านก็เลยคุ้มครองให้รอดปลอดภัยจากสายดำ นี่ก็เคยตอนนั้นยิ่งไฟแรงตามสองเดือนกว่าๆที่ตามแก้ต่างแทนสองคนผัวเมียแทบจะไม่หลับไม่นอนทุกวันและแทบจะทั้งวัน เพราะสงสารเขาเดชะบุญมีบางอย่างให้สังเกตเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรามองข้าม ไม่ต่างกันเลยจนไอ้ดักแด้ ลอกไปโพสเฉยฮ่าฮ่า ดักแด้เอาลอกอะไรไปโพสจ๊ะ ตอนระด่าแม่น้องตอนช่วงแรกๆมันได้เป็นพันไลค์เลยตอนนั้นมันกำลังอยู่ในเพจออยสี เหมือนกันค่ะตามข่าวเที่ยงคืนตีหนึ่งแก้ต่างให้มันสองคนตอนนี้โคตรเกลียดตาสว่างแล้ว ใช่นึกออกเลยพออะไรที่เราเข้าข้างเราก็แก้ต่างให้ทุกเรื่องมันสบายเลย ตาสว่างเลิกงมงายเลิกโง่ได้แล้วค่ะมันอยู่ดีกินดีงานการไม่ทำเนรคุณทุกคนที่ยื่นมือช่วยพวกมันมันสร้างภาพมาตลอดมันคิดว่าคนที่หยิบยื่นให้กับพวกมันคือคนโง่ คิดได้ตอนมันผิดนัดพี่ฟ้ามานั่งคิดมันหลบพี่ฟ้าทำไม หลังจากนั้นมาก็เห็นสันดานมาเรื่อยๆคิดในใจชัวร์แล้วมึงสองตัวนี้เอง ตอนนั้นคนตาสว่างเยอะเลยค่ะตอนมันผิดนัดคุณฟ้ารู้เลยว่ามันไม่กล้าสู้ความจริง เห็นด้วยจ้า แต่ฉันมองมันว่ามันผิดตั้งแต่วันที่มันร้องไห้ตอนพบศพน้องชมพู่แล้ว สงสารแม่น้องชมพู่กับพ่อมากๆที่มีพวกที่คิดว่าไอ้สองตัวผัวเมียนั้นไม่ผิดพากันด่าพ่อกับแม่ว่าทำลูกตัวเองตายฆ่าลูกตัวเองตายและแล้วฉันก็มองคนไม่ผิดนิสัยมันยิ่งออกมาให้เห็นทุกวันไม่รู้เมื่อไหร่พวกที่โอนเงินให้พวกมันจะหายโง่กันสักทีเนาะ ไปไหว้พระนครพนมมุกดาหารแวะทานข้าวกับเพื่อนที่เรนูนคร คุยเรื่องของน้องชมพู่เรื่องความฮอตของบักผู้ต้องหา เพื่อนบอกไหนเราจะไปเต่างอยพระถ้ำพระถ้ำผาแด่นและขึ้นเครื่องที่สกล กับกรุงเทพมหานครอยู่แล้วบ้านกกอกไม่ไกลแวะดูสักหน่อย สามีกินส้มตำน้องโถนนั่งรอคุยกับยายจำเรา เต๊ะเต๊ะ มารอนางเต็นมันกำลังคุยสัญญากับชาขี้แตกเจอมันถ่ายรูปแล้วไปไหว้พระ จนจะกลับเจอมันมาส่งน้องน้ำแข็งที่สนามบินผ่านตรงนี้ไปก่อนถามว่าเราถอยจากมันเพราะมันตั้งกองผ้าป่าอะไรนี่แหละ เห็นความไม่ชอบมาพากล ของยูทูบเบอร์ ดูจิมมี่ตลอดและวันที่มันผิดนัดน้องน้ำฟ้า เราถอยทันทีสามีบอกเธอดูมันไม่ออกหรอมันไม่สบตาเราเลยนะ สามีเจอและคุยกับมันในสนามบินมันก็ไม่สบตา กับเราเลี่ยงที่จะคุยกับเรา นอกเรื่องหน่อย หรือลักษณะสามีของเราเหมือนกับตำรวจ ถอยเลยค่ะ ดีนะ ไม่เสียเงินให้มัน ถอยเถอะค่ะ ใครที่ยังไม่ถอย ไม่น่าอายหรอก แต่ถ้ายังหลงละเมอ มันสองคนผัวเมีย นี่นะ ละอายใจเป็นที่สุด โชคดีที่เกลียดมันตั้งแต่แรกที่เห็นแล้ว ชีวิตเจอแต่คนเลวๆเยอะ และก็เสียรู้มีแต่ความเจ็บปวด จึงดูคนออกค่ะ ติดตามข่าวนี้จริงจัง ครั้งแรกเลย ก็คือรายการโหนกระแสค่ะ ทางรายการเปิดวิดีโอ ประกอบการให้สัมภาษณ์ ให้ดู ตอนจำเลยเจอศพน้องชมพู่ แล้วร้องไห้เอามือทุบดิน เราดูแปลกๆค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นลุงแท้ๆ แล้วเลี้ยงน้องชมพู่มากับมือ จึงรักน้องชมพู่และเสียใจมาก แต่พอฟังไปเรื่อยๆ และรู้ว่าเป็นแค่ลุงเขย เราสงสัยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยคิดสงสัยพ่อแม่ของน้องชมพู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะค่ะ ขันตำรวจค้นบ้านล่าสุดก็ยังโยนให้ เอฟ ซี เลย ถ้าเกิดหลักฐานสำคัญ ซ่อนไว้ในกล่องที่ เอฟ ซี ส่งให้ เอฟ ซี คนนั้นงานเข้าแน่ เนสมชื่อ เมื่อไหร่สองผัวเมียนี้จะได้รับกรรมเสียที นานเกินไปไหม นานมากแล้วนะคะ บางทีบทเรียนจากละครเรื่องนี้ จะสอนให้คนในโลกยุคใหม่ เห็นอะไรหลายๆอย่างค่ะ